เป็นจังได้โอ้ยน้อย <laughs> มาได้ใส่นี่ฮะมาได้ใส่ มาได้ใส่เบิ่งเบิ่งเบิ่งแลน <laughs> อื้ออื้ออื้อ
เอามาดันไส้กูแม่
<laughs>
รู้ หมูเฮ็ดอีหยังเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยว
จักยังวะ
อันนี้คนเฮ็ดเรือหมูเฮ็ด
หมูเห็ด เป็นจังได้โอ้ยน้อย <laughs> มาได้ใส่นี่ฮะมาได้ใส่ มาได้ใส่เบิ่งเบิ่งเบิ่งแลน <laughs> สุมาได้ใส่ฮะมาได้ใส่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้วเฮ้อเฮ้อเฮ้อ เฮ้อ โอ้ยเนาะ
เสียงเหล็กก้อนหินฟ้ามันเอาก้อนหินมาหอดสิ
มาได้ใส่วะ
มันว่าเอาก้อนหินมาหอดจมูกไก่
เออ มาได้ใส่นี่ ห้องนี้ก็บ่แม่น อ๋อคือบ่มีห้องเปิดมาได้ใส่
มันไม่เอาก้อนหินมา ก้อนหินดังก็แลกก็แลก
เออ
สองก้อนแล้วมันเอาก้อนหินมาใส่
เอาเอาเอา
ของสองมา
บ่แม่นห้องนี้ติ ฮะ มาได้ใส่นี่ฮะ มาได้ใส่ <laughs> ไปไปไป เฮ้ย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 
สอง
เฮ้ยเฮ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ห้องสองนะได้เปิดบังดู
โอ้
ห้องสองบ่
เออทางคุณละ
บ่ห้องหนึ่งกับห้องสองเด้อนี่คุณด่าโอ้ยโอ้ยเราสี่โต
หืม
โอ้ ออกมาได้จังได
ห้องใดแม่
ห้องสอง
ห้องสองบ่
ห้องสองเหรอ
เฮ้ยพากันเรียนดากมนต์ชิงหลิงชิงหลิงมาวันนี้แหม่
ผู้ใดพาหมวกเหรอ
เบิ่งดูผู้ใดพาหมูออกยกมือขึ้นดู หมูออกคอกพี่น้อง เบิ่งลากหินเล่นลากก้อนหินมาเล่นพี่นะ โอ้ยเนาะ
มันบอกได้จังได๋มันประตูเจ้าดูนี่
ใส่ใส่ใส่ ใส่เบิ่งดู ออกห้องใด
ออกของนี่แล้วโลดอ่ะ
ห้องสองเด้อ
เออ ต้องประตูดู
โอ้กระสมดอกโอ้ยเนาะโอ้ยพุ่นน่ะพุ่นน่ะ เอาเอาเฮ็ดจังได เอา เอาเอา ดึงแห้งดึงแห้ง อืออืออือ
เอามาดันไส้กูแม่ ลูกมึงนอนเบิ่งหน้าตาเสยเนี่ย
ดูมึงดูโอ้ย บ่ซอยจักหน่อยนอนเสย เอาถือให้เขานะ
อืม
เอาถือให้เขาเขาสินี่ เบิ่งเบิ่งเบิ่งมันเบิ่งมัน จ้องเสยพุ่นเนาะ โอ้ย สู้ก็ได้เนาะเฮือ โอ้ย เป็นไห้เนาะ
เอ้า
ฮะ
คุณน่ะมึงมานอนเบิ่งหน้าตาเสย
พุ่นน่ะเบิ่งพี่น้อง โอ้ประตูห้าง โอ้ยตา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 ย
เขา
กับบ่ซอยเด้เฮ้อคือบ่ซอยกันแน่ ไปไปหนีหนีเข้าไปเข้าไป เข้าไปเข้าไป ไปเลยเข้าไปเลย ไป ออกไปออกไปซะนะบ่เข้าก็ออกไป เอ้ย โอ้ยเนาะเฮ้อ ประตูก็ได้แล้วสิหล่นทับตีน
ก็บ่อยากดีๆ
เอาเถอะนะ
บ่ฮู้จักเฮ็ด บ่ฮู้จักซ่อม เวลาว่างเยอะแยะเล่นแต่โทรศัพท์
โอ้สอบแล้วอันนี้ ก็ ไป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 มา เออสู้ก็ได้ เฮ้ย เป็นไห้เป็นหึน
แล้วพากันนั่งประตูออกคอกเล่นพูนน่ะพูนน่ะเลี้ยงแถวกันท่าเขาคอกพูนน่ะ
เลี้ยงแถวเลย
อืม
โอ้
พูนน่ะหิวข้าวซื่อใดบุนี่เพิ่นออกแต่หึงบุ
ไปเอาเอาไปไป
เล่นจนหน้าห้องนึงจนเปียกหมดยอด
เงืดไหลเอาไผมาเฮ็ดอีหยังไว้วะ
พากันเล่นจนเปียกหมดยอด
โอ้ ลองดูบัดนี้ มาบัดนี้เข้ามา มามามา เข้าห้องหุ่นกัดกันโจรแม่นกัดกันตรงนี้ห้อยมุด ห้อยมันมุดจนหูแดงหัวมันแดงเบิดพี่น้องเหมือนเมืองปากมันพุ่นน่ะ โอ้ยซุ้มขี้มื่นเอ้ยเนาะ พุ่นน่ะมาแล้วพี่น้อง มามามา พุ่นแล่นล่ม แล่นล่มตกหลุมติ ตกหูดูดขี้แล้ว มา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 พวนพวน ออกมาอย่างนี้ออกมาอย่างนี้ไป เอ้ย เอ้ย ไปแม่ไปแม่เข้าไป อุ้ย อืม แม่จะไปอยู่ข้างหน้ามันมันดันเนี่ย เออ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  โอ้แม่ลวดอยู่ข้าง ใช่ขี่มึนขนาด รุ่นนี้กำลังมึนเลยพี่น้อง แบบว่ากำลังแบบมุดกำลังแบบ มึงมึง
นี่กำลังจะเป็นตาหาย
จะสังขนาด เมื่ออันนี้ก็ดื้อดื้อรุ่นใหญ่แล้วนี่
กำลังเฮ็ดหมูหันเลย
รุ่นนั้นหมูหันเตะ รุ่นนั้นเฮ็ดหมูหันบ่ <laughs> เออพี่น้อง รุ่นนี้รุ่นใหญ่แล้วนี่ พร้อมขายครับอาทิตย์นี้ รุ่นนี้พร้อมขายอาทิตย์นี้ ประมาณ เก้าสิบถึงร้อยโลนะครับคอกนี้ เอากัดตีนกันเนาะ เฮ้ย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 นี่กระไรคนคนเฮ้ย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  โอ้ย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 เนาะหนีเบิ้ง เบิ้งนี่มากวนพ่อเอา นี่แม่เออเออเออไม่ นี่เบิ้งเออ เออเออเออ โอ้ยเนาะเหือ มีสูบขี่ได้มั้นี่ ไปสูบบุ
คนนี้น้องก็ถูก
มือย้องอยู่ใส่บุ
แล้วเป็นคนใส่ยางแล้วถูกไหนรู้เมื่อกี้พ่อเป็นคนใส่ยาง
เมื่อหุ่นหิวคักหิวคัก ลุ่มเลยบัดนี้ เฮ้ยมันขี้ดื้อเอ้ย สร้างเวียกสร้างงานให้กูอีกแล้วบัดนี้ คุณเมื่อไม่น้องขี่เต็มอยู่ข้างนอกคุณน่ะ โอ้ทั้งขี่ทั้งเงา ขณะนี้เวลา บ่ายสามห้าสิบห้า บ่ายสามห้าสิบห้า โอ้ เอาล่ะพี่น้องหาเหตุการณ์เหตุงานกันครับ เมียกวาดต่อ ใส่แรงงานเมียสักหน่อยนะครับ <laughs> ก็อยู่ไปหาฉีดยาให้เมียกวาดขี่นะครับผม โอเคครับผม พ่อบิวคงอยู่ขอจบคลิปเพียงแค่นี้แหละครับ ไล่หมูแล้วแล้วหมูจอมส้นหมูขี้ดื้อนะครับผม ออกคอกเองเสยเปิดประตูเองพร้อม เปิดประตูเองปิดเองพร้อมพี่น้องเปิดเองปิดเองนักเลงพอนะครับ โอเคครับผมหากเพื่อให้ถึงใจก็ฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวบิวนำด้วยนะครับผม บ่าวบิวจะได้มีกำลังใจให้คลิปต่อไปครับผม มีขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ